สวัสดีจ้ามาแล้วรอเรือพารวย <laughs> มาดูกันต่อ มาตามต่อดู ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนค่ะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ตามโตตามโตมาดูเลยมาดูกันเลย สูตรง่ายๆ สบายสบาย สูตรง่ายๆ ย้อนดูสองงวด ย้อนดูสองงวด วันที่ สอง เดือนห้าสองหกหก เอ้กองเป็นหมัวเลยวะ ไม่ชัดหรือมันไม่ชัด ดูงวดวันที่ แปดจุดสามนะคะ เราใช้ อืมอืมอืม สามบวกเจ็ด เท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ใส่ เลขเด่นของเรา เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด เด่นเจ็ดเด่นเจ็ดเด่นเจ็ด จับคู่ก็คือ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่ชุดเอาสี่ชุดตรง หลักร้อยเราหาหลักร้อยง่ายๆคือใช้ สิบล่างบวกหน่วยล่าง สาม ศูนย์เก้าแปด ได้มาศูนย์เก้าแปด เด่นศูนย์เด่นเจ็ด ก็คือศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เจ็ด แปดศูนย์เจ็ด ต่อมาก็คือ บรรทัด ด้วยความตรงเลย เส้นตรงเลยเอาที่ เก้าศูนย์เจ็ด ล่างออก เก้าเก้า เจ็ดบวกเก้า หกเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นหกเป็นเจ็ด เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ใช้ธงใช้ธง เด่นที่หก กับศูนย์กับแปด จับคู่ก็คือ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เลขเหมือนเดิมมันไม่น่าออก <laughs> ไม่น่าจะออกก็ออกไปเสีย เก้าบวกเก้าร้อยนะหาหลักร้อยเก้าบวกเก้าเป็นแปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ เน้นที่ศูนย์ งวดที่แล้ว เน้นที่ศูนย์ก็คือ แปดหกศูนย์เก้า หกศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ เข้าตัวกลับงวดนี้ เข้าตัวกลับ ก็เลขเด่นมีตัวเดียว มาดูงวดปัจจุบัน มาลุ้นกันว่ามันจะออกตัวไหน ไม้บรรทัด เอาเลขที่ออกคือ ศูนย์ เก้าศูนย์หก ล่างออกเจ็ดหนึ่ง เออ งวดที่แล้วเจ็ดหนึ่งก็มาเลยนี่ เจ็ดหนึ่งก็มาด้วยล่าง แต่สูตรบนเราไม่สนล่าง ซื้อบนอย่างเดียว หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าศูนย์ หนึ่งสอง เลขเด่นเราก็คือ สามกับสี่ จับคู่ก็คือ สามเก้า สามศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ หลักร้อยเหมือนเดิม เจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับแปด เจ็ด หก หลักร้อยตัดเจ็ดออกไปเอาสองตัว เน้นไปที่ สามศูนย์ ลอง แปด สามศูนย์ แปด สี่ศูนย์ ลง หก สามศูนย์ หก สี่ศูนย์ ชอบมากที่สุด <laughs> มาดูล่าง นิดหนึ่ง ล่างไม่ต้องเยอะ เราจะใช้ สี่ ล่าง หกเก้า ส่วนที่สี่เราจะใช้ สี่หก สี่เก้า สองตัว เน้นๆ ล่างด้วยจ้า ตัวนี้บน กันล่างด้วย เน้นสุดๆ โอ้ยทำเลข <laughs> นี่จะออกหกสามศูนย์นะคะงวดนี้ หกสามศูนย์แน่นอน แค่นี้นะคะ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย ถูกหวยไปด้วยกันนะคะดูคำเตือนสนับสนุนสิ่งผิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยจ้า ขอให้รวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีจ้า